ข่าวด่วนครับทุกคนบอสบอยสิริชัยทนไม่ไหวจนต้องมาแชร์เพลงลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ ล่าสุดครับทุกคนตอนนี้เรียกได้ว่ามาแรงสุดๆสำหรับผู้บ่าวคนแรกครับ ปล่อยภายในไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยตอนนี้นะครับโอ้โหปาไปแล้วนะครับ มาแรงโอ้โหทุกคนสุดยอดมากๆครับปล่อยไปเพียงชั่วโมงกว่าๆเท่านั้นนะครับตอนนี้คนดูเนี่ยอยู่ที่ 100,000นะครับ62,637 คน คุณบอยสิริชัยนะครับหัวหน้าวงหมอลำใจเกินร้อยนะครับได้มาแชร์เพลงให้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยน่ารักมากๆขอบคุณแทนน้องด้วยนะครับสำหรับคุณพ่อบอยสิริชัยของเราครับทุกคนน่ารักสุดๆครับแล้วก็อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับสำหรับเพลงนี้ต้องบอกว่าน้องทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการร้องนะครับไม่ว่าจะเป็นการแสดง MV ครับยกนิ้วโป้งให้เลยครับอุ้มอิ่มข่าวกระแสแล้วก็ตอนนี้น้องตื่นแล้วนะตอนนี้อุ๋งอิ๋งตื่นแล้วนะทุกคน น้องมาอ่านคอมเมนต์นะครับในช่องสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด ใครที่ยังไม่ได้เข้าไปคอมเมนต์ยังไม่ได้เข้าไปแชร์นะครับเข้าไปแชร์ให้กับลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยตอนนี้อุ้มอิ่มนะครับนี่เลยครับ นี่เลยครับ นี่เลยครับทุกคนอ่ะไปดูเพลงให้กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกันใครที่นะครับมีโทรศัพท์หลายๆเครื่องเนาะวันนี้ทุกคนน่ะร่วมด้วยช่วยกันนะครับบางคนหยุดบางคนปิดร้านเพื่ออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับนี่คือพลังรักจริงๆครับทุกคนเนาะที่มีต่ออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับน้องมอบความสุขให้กับทุกคนนะครับทุกคนก็มอบความสุขให้กับน้องเช่นเดียวกันครับเชื่อว่าวันนี้ FC ไม่ยอมแพ้นะครับจะนำเพลงน้องไปสู่หนึ่งในมาแรงได้ไหมด้วยแรงของพวกเราเองครับทุกคนที่รักน้องด้วยความบริสุทธิ์จริงๆบางคนทำเพื่อน้องอย่างพี่ลูกน้ำวันนี้ยอมปิดร้านขายส้มตำเพื่ออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนเพื่อมานั่งดูน้องมาดู feedback ต่างๆให้กับลูกสาวครับทุกคนเนาะอ่ะ ดีใจแทนน้องจริงๆนะครับแล้วก็วันนี้หลายคนนะครับมาแชร์เลยไม่ใช่แค่ พี่บอยสิริชัยนะครับทุกคนในวงก็คือมาร่วมใจกันแชร์สำหรับเพลงนี้นะครับผู้บ่าวคนแรกเนาะ ดีใจครับดีใจที่ทุกคนรักน้องนะครับทุกคนแล้วก็ ในส่วนของอุ้มอิ่มข่าวกระแสเองนะครับวันนี้ก็อ่ะ เราก็อ่านข่าวเนาะพอหอมปากหอมคอเพื่อที่จะไม่เป็นการรบกวนช่องสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดก็ให้ทุกคนเข้าไปฟังกันแล้วก็ตอนนี้นะครับทางเขาเรียกว่าอะไรนะทางชาวต่างชาติเนี่ยก็เริ่มออกมา reaction กันเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับเพลงของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับทุกคนตอนนี้นั่นก็คืออ่ะบางคนมาคอมเมนต์อุ้มอิ่มโพสต์บน Facebook ส่วนตัวนะครับบอกว่าวันนี้ไม่ใช่วันแรงงานเด้อพี่น้องบางคนยอมปิดร้านหยุดงานงงมากนะครับบางคนก็บอกว่าสุดๆไปเลยครับนะครับฮักแบบไม่มีเหตุผลค่ะเพื่อลูกสาวยอมปิดร้านนะครับอุ้มอิ่มโทรปลุก AI หน่อยเด้อปั่นยอดวิวหน่อยเราตื่นนอนหรือยังนะครับอันนี้หมายถึงเพจบอสโจนะทุกคนต้องบอกว่าเขาไม่รู้ว่าเขาใช้ AI หรือว่าเขาใช้คนจริงในการโพสต์นะโพสต์ตลอดเวลาจริงๆสำหรับเพลงสำหรับของบอสโจ นะครับเพจหนุ่มโจเฮฮาเสดิร์ดอะไรของเขานะครับทุกคนโพสต์ตลอดเวลาจริงๆนะครับและได้ยินข่าวมาว่าได้แอดมินเป็นพี่นิกกี้ทีมงานขอบตาดำด้วยนะ โพสต์ตลอดเวลาโพสต์คำคมตลอดเวลาอุ้มอิ่มงงมากเราไปกดไลค์ไม่ทันเราไปกดแชร์ไม่ทันจริงๆนะครับฝากไปถึง AI หน่อยนะครับทุกคนนะอ่ะวันนี้นะครับสำหรับบทเพลงนะ ผู้บ่าวคนแรก นะครับผู้บ่าวคนแรก นะครับก็อ่ะเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะครับอุ้มอิ้มข่าวกระแสเนาะก็ฝากไปถึงทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับไปช่วยกันกดไลค์กดแชร์ดันเพลงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกันเยอะๆเพลงนี้นะครับน้องฝากผลงานเอาไว้ได้ดีมากๆนะครับเนาะก็ นะครับก็ฝากทุกคนด้วยเข้าไปคอมเมนต์กันเยอะๆครับตอนนี้คอมเมนต์คือเยอะมากๆนะครับตอนนี้คอมเมนต์คือเยอะมากๆครับทุกคนตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่า 30,000 เกือบ 40,000 คอมเมนต์แล้วนะครับทุกคนแล้วก็คนกดไลค์เนี่ยกำลังจะ 50,000 แล้วนะครับ9ในมาแรงภายใน 3 ชั่วโมงไม่ใช่ธรรมดาเลยนะครับน้องสร้างปรากฏการณ์จริงๆนะครับอุ๋งอิ๋งสร้างปรากฏการณ์จริงๆแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับ กดไลค์กดแชร์ นะครับแล้วก็ไปดูผู้บ่าวคนแรกน้องกดน้องไมค์อุ๋งอิ๋งแม่หน่อยนะครับแล้วก็ทุกคนสมาชิกในวงเขาเล่นเอาไว้กันได้ดีมากๆเลยนะครับทุกคนก็เป็นกำลังใจให้เพลงนี้ด้วยกันแล้วกันนะครับแล้วก็อุ้มอิ้มข่าวกระแสนะครับต้องบอกว่าขอชื่นชมอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมากๆ
และอีกหนึ่งสิ่งนะครับที่เราเห็นในเพลงนี้ก็คือการพัฒนาการของน้องครับทุกคนพัฒนาตัวเองอยู่เสมอนั่นเองครับทุกคนไม่ว่าน้องจะอยู่บนรถตู้หรือว่าจะอยู่ที่ไหนหรือว่าจะไลฟ์นะครับอุ๋งอิ๋งมีการฝึกฝนตัวเองอยู่ตลอดเวลาซึ่งเพลงนี้นะครับเราได้เห็นแล้วว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ย โปรโมตตัวเองทุกแพลตฟอร์มจริงๆตั้งแต่ได้รับกระดาษเขียนเพลงใบนี้นะครับอุ๋งอิ๋งร้องแล้วก็ลงแพลตฟอร์ม TikTok ของตัวเองครับทุกคนเพื่อที่จะให้คนเนี่ยได้มาดูเพื่อโปรโมตตัวเองถือว่าน้องเนี่ยนะครับสะสมชั่วโมงบินมาได้จนถึงทุกวันนี้ก็ต้องขอชื่นชมเด็กผู้หญิงคนนี้จริงๆและวันนี้อุ้มอิ่มนะครับขอชื่นชมเนาะไปยังทุกๆคนด้วยที่มาแชร์เพลงให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นวงการเดียวกันน่ะอย่างคุณบอยศรีชัยแล้วก็อีกหลายๆท่านเลยนะครับวันนี้พระเอกวัดศิวดลหรือว่าใครก็แล้วแต่ในวงนะครับก็มีการมาแชร์เพลงของน้องกันเยอะมากๆแล้วก็ดันเพลงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงช่วยกันเยอะมากๆครับทุกคนบทเพลงนี้เนี่ยโอ้โหใน MV ก็คือน่าดูมากๆครับไม่ว่าจะเป็นน้องกรดน้องไม้แอดมินแป้งโกะนะครับแม่นหน่อยนะครับทุกคนแล้วก็วันนี้เนี่ยโอ้โหเซอร์ไพรส์เลยก็คือ สุดท้ายก็คืออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยน้องตีบทแตกเลยนะ มีการยิ้มเยาะเย้ยนะครับสำหรับพระเอกนะครับ แล้วก็ได้แฟนใหม่นี่นะครับทุกคนก็น่ารักกันไปสำหรับบทเพลงนี้ก็ถือว่าน่ารักสมวัยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ ในส่วนของวันนี้พี่อุ้มอิ้มนะครับก็ขอชมขอแชร์ขอเชียร์แล้วใครที่ยังไม่ได้เข้าไปฟัง ใครที่ยังไม่ได้เข้าไปคอมเมนต์นะครับตอนนี้อ่ะช่วยกันเข้าไปคอมเมนต์ครับทุกคนสำหรับผู้บ่าวคนแรกตอนนี้ติดแฮชแท็ก9ในมาแรงแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับคนคอมเมนต์คือเยอะมากๆ เกือบจะ 40,000 คนคอมเมนต์แล้ว ทุกคนเข้าไปช่วยกันดันช่วยกันคอมเมนต์กันเยอะๆครับทุกคนเพื่อที่จะให้เพลงนี้ดันฟีดนะครับ แล้วก็เพลงนี้ได้รับการสนับสนุนจากกังนัมคลินิกด้วย สุดยอดมากกังนัมคลินิกนะครับสนับสนุนทุกแพลตฟอร์มจริงๆนะครับเนาะเป็นการสนับสนุน MV สนับสนุนการ เนื้อร้องอะไรต่างๆครับทุกคนนี่ก็คือเป็นทางกังนัมคลินิกเลยเขามาสนับสนุนเนาะอุ๋งอิ๋งคือร้องเอาไว้ได้ดีมากๆสำหรับเพลงนี้คืออุ้มอิ่มอ่ะฟังวนไปครับพ่อพ่อแม่ FC ท่านไหนที่ยังไม่ได้เข้าไปกดคอมเมนต์หรือว่าเข้าไปแชร์นะครับก็เข้าไปแชร์กันเยอะๆด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับบทเพลงเพลงนี้นะครับเนาะอ่ะก่อนจากไปคลิปนี้นะครับใครฟังแล้วรู้สึกยังไงบ้างคอมเมนต์มาได้นะครับแล้วก็ตอนนี้อุ้มอิ้มคิดว่านะคือเราเปลี่ยนแคปชั่นไม่ทันจริงๆอ่ะคือแฮชแท็กมาแรงขึ้นเร็วมากเมื่อก่อนคือ5ชั่วโมงใช่ไหมครับขึ้นมาแรงอันนี้คือไม่ถึงชั่วโมงขึ้นมาแรงแล้วสำหรับเพลงอุ๋งอิ๋งนะปังมากเพลงลูกสาวนะครับเนาะอ่ะฝากทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับเนาะกดไลค์กดแชร์ให้อุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันครับรักทุกคนนะครับ